ค่ะวันนี้จะมาโปรโมทกิจกรรมให้คนที่ชื่อว่าหยก underscore squishy channel นั่นเองนะคะ ก็มาดูกันเลยดีกว่าค่ะ เย้ ก็เดี๋ยวเราขอเปิดโทรศัพท์แป๊บนึงนะคะ เรากำลังดูคลิปพี่เขาอยู่ พี่มุกนะ ดูอยู่ ดูจบแล้วเนี่ย แล้วก็จะความจริงก็โปรโมทแล้วนะ แต่ว่าไปเผลอลงแบบว่า คนที่พบลิงก์ได้เท่านั้น เวรกรรม <laughs> ก็เลยต้องอัดใหม่นะคะ ซึ่ง มันช่างแสบจริงๆ ให้ทุกๆคนนะคะ พิมพ์ไปว่าจากกิจกรรมแจกสกุชชี่ค่ะ นี่นะคะ อันที่สามคลิกเข้าไปดูเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับ Channel หยก Squishy Channel กันอีกแล้วนะคะ
ยกอัน นั่นแหละ underscore ด้วยนะ
เย้ ในคลิปนี้นะคะจะมาทำอะไรก็ไปดูกันเลย
ก็อันนี้ยังไม่ได้สมัคร มีคนไลค์กี่คนนะ ไลค์สิบเจ็ดคน dislike หนึ่งนะคะ ก็ฝากกด subscribe ตรงนี้ด้วยนะคะ เข้าไปดูคลิปยกได้นะนี่ เนี่ยก็จะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรของเรา จะเป็นโปรไฟล์หยกนะคะ นี่จะเป็นโปรไฟล์รูปหยกนะคะ นี่ก็เป็นคลิปที่หยกอัด นี่นะ
เออ bubble wrap เต็มเลยนะคะ
ก็ หยกมีสมาชิกอยู
เดี๋ยวเรามาแกะ bubble wrap กันเลยโหแพ็คมาดีมาก
่ สี่สิบเก้าคนแล้วนะคะ ยินดีกับหยกด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดไลค์หยกด้วย แล้วก็กดไลค์เราด้วย แล้วก็กด subscribe หยกด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมโปรโมทกิจกรรมนะคะ ถ้าใครจะเล่นกิจกรรมหยกนะคะ ก็บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ โปรโมทให้แล้วนะหยก